โอเคครับผมทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องเจ้าไข่กับเกม LINE Rangers นะฮะ วันนี้เนี่ย ไอ ดี หลักของผมเนี่ย มันขาดบางสิ่งบางอย่างไปนะครับเออคือขาดตัวบินไปนั่นเอง คือผมอยากได้มากตอนนี้บินดุ อ่ะ อย่านอกเรื่องเลยนะครับ ตอนนี้คือบินดุเป็นตัวที่ผมอยากได้ที่สุดในตอนนี้เลย คือตอนนี้มีอยู่ที่เกือบจะ สามพัน รูบี้ครับ แต่ก็ไม่ถึง สามพัน รูบี้นะ ก็จะเอามาเปิดสุ่มบินดุนะครับผม ตอนนี้ถ้าได้มาเนี่ย ผมจะปั้นแม็กเลย ปั้นแม็กให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ไอ ดี ไอ ดี สามไหมน่าจะได้ไปแล้วนะ เออน่าจะได้ไปแล้วนะ ไอ ดี สาม นะครับ คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยเนี่ยผม ผมได้ทำการสุ่มไอ้บินดุเบนไตรเนี่ยไปอ่าสองพัน สองพันบี้นี่แหละเออไม่ได้นะไม่ออก แล้วผมก็ไปสุ่มกล่องการันตีได้อ่าได้พี่หน่วงมานะ โอ้โห โคตรกังเลยนะครับ แต่ตอนนี้มาแก้ตัวคือผมมี สองพันเก้าร้อย รูบี้ ดูว่ามันจะออกให้ผมหรือเปล่านะครับผม มา จัดไป สามร้อยแรก เพราะว่าสุ่มใช้ตั๋วสุ่มก็ไม่ออกนะครับ ใช้รูบี้สุ่มต้องออกแล้วจังหวะนี้นะครับ มา จัดไป สามร้อยเพชรแรก ฟืบ โอ้โห แรปเตอร์โกนี่ชมพู กูไผ่ มัดเมโล บิลูกโป่ง นาวิกโยธิน โอ้โห มาซ้ำเลย มาให้ผมหน่อยเถอะก็เลยอยากได้เหลือเกินเนี่ย มา โอ้โห แม่มดทำซุปนี้มีแล้วครับซูซาโนะปั๊บ ปั๊บ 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 โอ้โห ไม่มาครับ มาขอบินดูเนี่ย ขอร้องเออให้ดีหลักผมมีอะไรอย่างงี้บ้าง มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ มา ผู้บัญชาการ ชมพูแรปเตอร์ หมวกแดง โอ้โห มีแล้วครับ ซานต้าตัวน้อยนะฮะขอร้อง <laughs> ตัวอื่นมาแล้วก็ขอตัวข้างๆนะครับ ขอตัวข้างๆเลยแล้วกันนะฮะเออมา ต้องมาแล้วไหม คนนี้เล่นน้ำ ฐานเสือ เอ็ดเวิร์ด โอ้โห โอ้โห รู้เรื่องนะฮะ โอ้ยกลืนน้ำลายดังอึกๆเลยตอนนี้ เสียวมากว่ามัน เออ นะฮะ คนอื่นเขาสุ่มออกรัวๆแล้วกูได้อะไรเนี่ย มา โคนี่บินดุ มาหน่อย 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 โอ้โอ้ย เห็นแล้วท้อว่ะแม่ง เห็นแล้วท้อเลยว่ะแม่ง เฮ้ยมันจะไม่มาจริงหรอ โอ้โหโอ้โหดูดิตัวตัวมันออกดิ กูจะรั่วแม่ง นะครับ ตอนนี้การันตีมาสุ่มการันตีขั้นเลย มาหน่อย โคนิเมตมาหน่อยก็ได้ จัดไป โคนิเมตโอ้โหป่าพี่กูจะเกลืออีกเออ กูจะบ้าโหลกีเอาละครับตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนภาษาเป็นที่เรียบร้อยเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะเออ จะได้หรือเปล่านะวินโด ขอร้องมาให้ผมเถอะเออ มาให้กูเถอะไอ้ แวมไพร์ โอ้โห จระเข้ โอ้ เหมือนจะเป็นสองรอบสุดท้ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชิน โอ้ไม่มาเลยอ่ะ โอ้ยกูจะรู้อ่ะแม่ง ควรทำยังไงดีวะ โอ้ดูดิเอา เรียบร้อยไม่ออก โอ้โห อ่าเดี๋ยวขอไปหาทำตัวแม็กก่อนแล้วกัน เพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ทำการ สุ่มไปแล้วนะครับอ่าสุ่มเพิ่มไปแล้ว หลังจากที่ผมได้ไปหารูบี้มา คือเพื่อนๆดูดิ คือผมมีตัวบินทุกตัวเลยในเกมนี้ แต่แม่งก็ ขาดไปครับ ขาดตัวเหี้ยนี่แม่ง ขออนุญาตเลยขออนุญาตหยาบเลยวันนี้คือแบบ โอ้กูจะบ้า คนอะไรไม่มีดวงกับอะไรขนาดนี้วะ แม่ง คือผมอยากได้มันน่ะ ผมอยากได้มากตัวที่ผมอยากได้ไม่ได้เลยเดือนนี้ผมไม่มีดวงเลยเอาพูดตรงๆนะครับ เดือนนี้คือแบบอ่ากูสุ่มแล้วเล่นไปแม่งห้าสิบวิ นะครับคือ ตอนนี้ ไอดีที่เกลือที่สุดในบรรดาสามไอดีของผมคือไอดีหลักนะเอาจริง เกลือมาก ไม่มีอะไรเกลือกว่านี้แล้วนะครับ นะครับแวมไพร์โห จะหลุดมา คนนี้เมดก็ไม่ได้เอานึกคิดดูเอารอบล่าสุดที่ผมสุ่มเนี่ยผมได้ซานต้าตัวน้อยเนี่ยอีเวนเนี่ย โอ้ คือแบบ เฮ้ย มีกี่ตัวแล้วมึงก็ดูเอาเนี่ยเอาทุกคนดูดิ มีดูดิ เบลล่าบินเนี่ยดูดิ กี่ตัวห้าตัวเว้ยไม่รวมตัวที่ผม ปั้นเก้าดาวไปนะเว้ย มีหกตัวนะ ตัวแม่งเนี่ย เอลลี่ผมก็ปั้น max เนี่ยแต่เรียวหนาไม่ได้ปั้นนะพวกนี้กูปั้นหมดอะ คือดูดิกูก็ปั้นหมดแล้วคืออะไรวะ เนี่ยไอ้อ้วนนี่กูได้มาห้าตัวเลยเว้ย ได้บวกห้าเลยนั่นเนี่ย คือแบบ เฮ้ย โอ้โห รอดูเลยนะครับ ตอนอีเวนต์เนี่ยยังไม่จบเนี่ยทุกคนรอดูเลยเดี๋ยวผมจะสุ่มแม่ง จนกว่าจะได้อะเอาหมายถึงแบบ เท่าเท่าที่มีแล้วกันเออไม่จนกว่าจะได้เท่าที่มีเลยหกวันเนี่ยเออ จะดูว่ามันจะขนาดไหนนะไอ้บินดูเนี่ยเออ คือผมเสียอะไรไปกับมันเยอะมากนะครับไอ้บินดูเวนตะไลเนี่ยนะครับ หรือผมด่ามันเยอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมหัวร้อนมาก ก็ นั่นแหละครับ คือ รูบี้ relic มาก็ไม่ได้ เติมสุ่มแล้วก็ไม่ได้ โคนิเมตผมก็ยังไม่ได้นะครับ คือตอนนี้เหลืออีกแปดรอบแปดรอบอ่า แปดสาม ยี่สิบเอ็ดไหม เฮ้ยไม่ใช่ดิ แปดสามยี่สิบสี่เออ สองพันสี่ร้อยรูบี้ผมจะได้การันตีไอ้โคนิเมต นะครับคือมันจะการันตีแล้วผมยังไม่ได้เลยนะครับบินดุ วันนั้นครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับจบหนึ่งจบไปด้วยความ เศร้าสร้อยนะครับเออเศร้าสร้อยของผมเองนะฮะเออ คนเรามันไม่มีดวงอะไรกับอย่างนี้แล้วครับดีหลักเดือนนี้คือ กระจอกมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับอย่ามาเกลือแบบผมเลยเชียร์ผมบ๊ายบายจุกุ